บอยรถบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พวงอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่พวงมีรถอีโก้ค่ะผ่อนถูกมากนะคะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะคะ ตลอดอายุสัญญาเลย 84 งวด ก็จะเป็นคันไหนไม่ได้เลยก็คือเจ้า NISSAN ALMERA คันนี้นั่นเองนะคะ อย่างเจ้า NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ จุดเด่นของเขาก็คือเป็นเครื่อง 1.2 แล้วก็ภายในค่อนข้างกว้างขวาง เน้นประหยัดนะคะ แล้วก็เรทผ่อนสบายๆ ลูกค้าจะได้รถที่ปีใหม่ขึ้นนั่นก็คือรถปี 2015 นะคะ อย่างคันนี้นะคะที่เราตั้งอยู่ข้างๆตรงนี้นะคะ ไมล์จะอยู่ที่ 113,000 โล ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ และอีกอย่างหนึ่งรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆคันก่อนนะคะ อย่างเจ้า Almera คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเจ้าของรถเนี่ยก็ ทนุถนอมเป็นอย่างดีนะคะ ยางก็ยังเป็นดอกยางเต็มสภาพพร้อมใช้งาน แล้วก็ถ้าใครสนใจคันนี้เนี่ยพี่พวงนะคะ ติดฟิล์มให้กับคุณลูกค้าด้วย หน้า 60 นะคะ แล้วก็ 80 รอบคัน อันนี้ฟรีให้กับคุณลูกค้าที่สนใจ NISSAN ALMERA คันนี้เลย แล้วก็ติดกล้องหน้ารถให้กับคุณลูกค้าด้วย ภาษีพรบประกันไม่ต้องพูดถึงเวลาที่ลูกค้าออกรถนะคะ ลูกค้าก็จะได้ครบไปทุกอย่างเลย ชมโฉมด้านหน้ากันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยถึง 3 จุดนะคะ นี่แล้วก็ยังเป็นElectronic CVT นั่นก็คือระบบเกียร์นะคะ ของเจ้า NISSAN ALMERA คันนี้ แล้วก็มีกล้องตรงนี้ด้วยที่ติดเสริมมานะคะ ไม่ได้แต่งมากับตัวรถแต่ว่าเจ้าของคนเก่าเขาติดมานะคะ แล้วก็ดูภายนอกไปแล้ว เดี๋ยวเราไปชมด้านในตัวรถกันค่ะไป
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.
อย่างเจ้า Almera คันนี้นะคะ เวลาที่เราจอดติดไฟแดงเนี่ย ระบบของเขาก็จะหยุดการทำงานอัตโนมัตินะคะ เวลาที่เราเริ่มเหยียบคันเร่งปุ๊บ เครื่องยนต์ก็จะทำงานก็คือทำให้เราประหยัดพลังงานไปด้วย แล้วก็อย่าง NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ กระจกของเขาเนี่ยก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ นี่ ปรับเดี๋ยวลองพับดู แล้วก็ยังเป็นพับไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ ถือว่า ออปชันของเขาก็ดีเลยนะคะ แล้วก็มีกล้องหน้ารถด้วยนะคะ อย่างที่พี่พวงบอก เราแถมไปให้ลูกค้าเลยก็จะมีกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง แล้วก็ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็สามารถเล่นพวก FM AM CD พวกนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ power outlet ให้ด้วยนะคะ ถือว่า ครบเครื่องเลยกับ NISSAN ALMERA เบาะเป็นเบาะหนังด้วย เบาะหนังสีดำนะคะ โทนข้างในก็จะเป็นโทนแบบสีดำ ก็จะดูแบบว่าสบายตา เนาะแล้วก็กว้างนะคะ เดี๋ยวเราดูห้องผู้โดยสารไปแล้ว เดี๋ยวไปชมหน้าเครื่องของ NISSAN ALMERA คันนี้กันค่ะไป มาดูด้านหน้าของเจ้า NISSAN ALMERA คันนี้กันบ้างนะคะ ฝากระโปรงของเขาก็จะเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะ แล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ก็ยังไม่มีรอยแกะ ใด ๆ เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นเพจของเขาคานหน้านี่ดูน็อตได้เลยค่ะ ไม่มีไขเลยนะคะ ตัวยึดด้านหน้าก็ไม่มีรอยไขเลย การันตีได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็การันตีเลขไมล์ให้กับคุณลูกค้าด้วย นะคะว่าเป็นไมล์แท้แล้วก็ไมล์เดิมสำหรับลูกค้านะคะที่มีรายได้ 12,000 บาท อยากจะได้รถนะคะ พี่พวงก็อยากแนะนำคันนี้เลยนะคะ ได้รถปีใหม่นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ Eco Car ด้วย เน้นผ่อนสบายนะคะ 84 งวดผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น แล้วก็ลูกค้าที่เครดิตดีอยากออกรถที่ฟรีดาวน์นะคะ ก็เป็นคันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าจะอยู่ต่างจังหวัดอยากจะจัดไฟแนนซ์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศ แล้วก็ยังมีบริการส่งรถให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ชมคลิปนี้กันไปแล้วใครที่ชื่นชอบ NISSAN ALMERA นะคะ สามารถติดต่อมานะคะที่เบอร์พี่พวงด้านล่างนั้นได้เลยนะคะ เบอร์ 0826805691 หรือจะทักเข้าไปที่ YouTube ของบอยรถบ้านก็ได้ บอกว่าดูรีวิวของพี่พวงมาเป็น NISSAN ALMERA บอกแล้วนะคะว่าวันนี้พี่พวงจัดเต็มให้เลย ติดฟิล์มกล้องหน้ากล้องหลังรวมถึงภาษีพรบพี่พวงเตรียมให้ลูกค้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เรามาพบกัน คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ